วะโอเคมาเราไม่พูดพร่ำทำเพลงเรามากดกันเลยดีกว่าครับเปอร์เซ็นต์การออกมันน่าจะเยอะกว่าตัวธรรมดาใช่ไหม ผมว่าผมต้องได้โทโดโรกิผมรู้สึกว่าผมได้กลิ่นไม่ไหม้แล้วก็มีกลิ่นแบบน้ำแข็งน้ำแข็งออกมาผมว่ามันต้องเป็นกลิ่นน้ำแข็งในเซเว่นผมว่ามันต้องมีโทโดโรกิออกมานะครับผม เอาละครับเพื่อนๆแฟน GFN และเพื่อนๆแฟน My Hero Academy The Strongest Hero ทุกคนด้วยนะครับผมก็ในวันนี้ผมจะมาดำเนินเนื้อเรื่องตั้งแต่ตอนแรกจนถึงตอนล่าสุดที่ผมมีนะครับผมซึ่งในตอนนี้น่าจะเปิดน่าจะมาตอนที่2แล้วทุกคน <laughs> แล้วก็จะมาเปิดกาชาให้ทุกคนได้ดูกันด้วยนะครับผมซึ่งตอนนี้โหมดกาชามันน่าจะมีอยู่ประมาณ2โหมดใช่ไหมซึ่ง กาชามันอยู่ตรงไหนวะทุกคนออกข้างล่างสุดนะครับผม มันตอนนี้มันมีแบบโหมดธรรมดาซึ่งผมเก็บตั๋วได้34ใบซึ่งผมน่าจะกดประมาณ30ใบก่อนนะครับผมแล้วก็ตอนนี้มันมี ตัวละครที่น่าจะกดได้แบบ โทโดโรกิแบบพิเศษหรือเปล่าวะทุกคนผมไม่เข้าใจเหมือนกันแต่น่าจะเป็นแบบโทโดโรกิโดยเฉพาะนั่นเองนะครับผมซึ่งก็ต้องใช้ไอเหรียญสีทองข้างบนเนี่ย200ไม่ใช่200ครั้งละครั้งละ250ก็10ครั้งก็ 2,500 นั่นเองนะครับผมซึ่งตอนนี้ผมแลกมาแล้วแล้วผมจะมาเปิดให้ทุกคนได้ดูว่าเอ้ยมันเป็นดีหรือเปล่าหรือว่ามันเกลือนะครับผมแต่ความคิดส่วนตัวน่าจะเกลือ <laughs> นะครับผมแล้วก็แบบธรรมดาซึ่งแบบธรรมดาเนี่ยผมก็ไม่มั่นใจว่ามันเป็นแบบไหนมั่งนะครับผมแต่คือยังไม่ได้แกะทั้งโหมดธรรมดาไม่ได้แกะยังไม่ได้กดทั้งโหมดธรรมดาแล้วก็โหมดพิเศษเลยนะครับผมแต่วันนี้จะพาไปดูเนื้อเรื่องก่อนหรือว่าจะกดกาชาก่อนดีวะ เอาเป็นว่าเรากดกาชาก่อนดีกว่าทุกคนผมอยากกดกาชามากเลยเว้ย <laughs> แล้วเราจะกดกาชาก่อนนะครับซึ่งกาชาเนี่ยจะแบ่งเป็น2แบบผมจะบอกทุกคนก่อนนะครับผมเรื่องนี้กาชาเนี่ยจะแบ่งเป็นโหมดตัวละครนะครับผมซึ่งโหมดตัวละครเนี่ยก็จะมี ตามนี้แหละเนี่ยให้ดู กดไงวะมันไม่บอกอ๋อนี่ไงตามนี้นะครับผมนี่ก็จะมีเดกูนะครับบาคุโกต่างๆนานานะครับผมโอเคก็จะมีคลาส B คลาส B พวกนี้เปอร์เซ็นต์การออก 4% คลาส A เปอร์เซ็นต์การออก 3% แล้วก็คลาส S นี่เปอร์เซ็นต์การออก 0.6% โอ้โหแม่งต่ำมากเลยนะทุกคนซึ่งคลาส B เนี่ยครั้งที่แล้วผมนึกว่ามันเลื่อนขั้นไม่ได้เว้ยทุกคนที่จริงมันเลื่อนขั้นได้นะครับผมดูตรงนี้นี่นะครับผมซึ่งมันเลื่อนขั้นเป็นคลาส A ได้เห็นไหมตอนแรกเนี่ยเดกูเนี่ยเป็นคลาส B ใช่ไหมเนี่ยคิริชิมะอะไรก็เป็นคลาส B นะครับผมซึ่งเราจะต้องทำแบบนี้ทุกคนมันเป็นเหมือนการปั๊มดาวนะครับผมแต่คือการเก็บจิ๊กซอว์ตัวละครนั่นเองนะครับผมซึ่งไม่รู้จะกดตรงไหนวะนี่เรียบร้อยนะครับผมมันจะมีถ้าเรากดได้ดวงดีอะทุกคนคือ อันเดียวปึ้งแล้วมันจะมาครบทุกอันเลยทุกคน แต่ถ้าเรากดแบบดวงไม่ค่อยดี มันก็จะมาทีละอันทีละอัน2อันนั่นเองนะครับผมแต่อันนี้คือคิริชิมะนี่ผมแบบว่าเฮ้ยผมดวงดีกับมันมากเลยว่ะเฮ้ยนี่ไงไม่นี่นะครับผมมันจะเลื่อนจาก B และเป็น A นะครับผมถ้าเราเก็บได้ครบอีก มันก็จะเลื่อนจาก B เป็น เลื่อนจาก A เป็น S นั่นเองนะครับแล้วก็เป็น Double S นะเนาะน่าจะประมาณนั้นนะครับผมโอเคมานี่แล้วก็มันก็จะมี up skill ให้นี่ไงสูงสุดน่าจะเป็น Double S นะครับผมเพราะยังไม่มีให้ขึ้นอ๋อนี่ไง Double S แล้วก็ Triple S แล้วก็Triple S บวกบวกอีกทีหนึ่งนะครับผมโอ้ มันน่าจะอยู่ยาวๆเกมนี้ทุกคนผมบอกเลย <laughs> อยู่กับผมอะยาวๆนะครับผมแล้วก็การ์ดตัวละครที่เราต้องไปสุ่มนี่เดี๋ยวให้ดูกัน ตรงนี้นะครับผมอันตัวนี้จะเป็นพวกการ์ดตัวละครนั่นเองทุกคนนี่มันจะเป็นรูปแบบอย่างนี้นะครับผมเป็นการ์ดตัวละครที่เอาไว้เชื่อช่วยเอาไว้เชื่อว่ะเอาไว้ช่วยเหลือตัวละครของเรานะครับผมมันจะเป็นประมาณนี้ไหนของตัวไหนที่ใส่ว่าของผมใส่ของคามินาริมั้งอ่ะ ใช่วะนี่ไงนี่นะครับผมก็จะมีตัวละครเหล่านี้คอยช่วยเหลือนะครับผมอันนี้จะเป็นตัวละครที่คอยช่วยเหลือเรานะครับผมส่วนนี้อาจจะเป็นแบบตัวละครที่มันก็ช่วยเหลือบ้างไม่ช่วยเหลือบ้างนะ <laughs> ผมไม่มั่นใจว่ามันออกมาตอนไหนอ่ะแต่ว่าไอ้ตัวเนี้ยมันกดได้เลยเวลาเราใช้ skill นะครับผมแล้วก็ใช้ skill จนถึงประมาณนึงมันจะสามารถกดใช้งานตัวนี้ได้นะครับผมมันจะออกมาทำอะไรไม่รู้แหละผมไม่ได้มองมัน <laughs> เวลาตีก็ตีอย่างเดียวนะครับและพวกนี้ก็จะออกมาช่วยบ้างเหมือนเคยเห็นนะเหมือนตอน หรือว่ามันเป็น passive เฉยๆวะทุกคนผมไม่มั่นใจเหมือนกันแต่ว่ามันต้องมีประโยชน์อะไรสักอย่างแหละว่านะ <laughs> เล่นเกมแบบเดาๆอ่ะทุกคนแบบใช้การเดาเลยนะครับผมมาเราไม่พูดพร่ำทำเพลงแล้วดีกว่าทุกคนเรามาแกะกาชากันเลยเพราะน้องๆทุกคนอยากจะเห็นการเกลือของผมแล้วแต่ว่าผมรู้สึกว่าผมไม่เกลือวันนี้ผมรู้สึกเลยนะอ่ะเรามาเปิดแบบธรรมดากันก่อนนะครับผมเมื่อกี้ให้ดู rate ไปแล้วเนาะมากดแบบ10ครั้งเลยนะครับผมมา อ๋อลืมไปต้องเขียนต้องวาดรูปหน่อยนะครับผมต้องวาดรูปรูปหัวใจรูปหัวใจเนี่ยเป็นหลักที่ดีที่สุดละนี่นะครับผมคามินาริ ถ้าได้ซ้ำเนี่ย มันจะเป็นเศษมั้งทุกคนถ้าได้ซ้ำเนี่ยน่าจะเป็นเศษนะครับผมมันจะเป็นเศษให้เรานะครับผม มันจะมีรูปแบบเป็นเศษแล้วก็มีรูปแบบเป็นตัวละครเลยอย่างเมื่อกี้เราได้คามินาริเนี่ยคือได้ตัวละครเลยแต่ว่าเราเนี่ย มีคามินาริอยู่แล้วมันก็เลยแปลงเป็นเศษให้เรานั่นเองนะครับผมมาต่อมา10ครั้งต่อมานะครับผม ถ้าเป็นโรงเรียน UA ก็ต้องทำให้มันเป็น U แล้วก็เป็น A นี่ UA ก็ไม่รู้ <laughs> นี่เดกุนะครับผมนี่มันก็จะแปลงเป็นเศษให้เรา10อันนั่นเองนะครับผมคามินาริอีกทีหนึ่งนะครับผม <sighs> นะตัวละครแบบเห็นไหมตัวละครแบบที่มันเป็นคลาส A ก็จะเป็นแบบนี้มันก็จะเป็นแบบม่วงๆแบบนี้แล้วก็มันก็จะเรียกว่าไงดีอ่ะมันจะเป็นเศษให้เราเก็บสะสมซึ่งผมจำไม่ได้ว่ามันต้องกี่ตัววะทุกคนเดี๋ยวค่อยไปดูทีหลังนะครับผมมากดรอบสุดท้ายของตั๋วธรรมดาทุกคนไป มา ก็มาเลยครับ กดอะไรเดียกากบาทแล้วก็เอาไป ตัวอะไรไม่รู้แหละ เฮ้ย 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 ได้อีดะมาทุกคน นะครับผม อันนี้อีดะเป็นตัวเลยนะทุกคน นี่ไง ตัวละครที่เรายังไม่มีนะครับ เขาก็จะให้มาเป็นแบบนี้นะครับผม ซึ่งมันก็จะมีเศษนิดเล็กน้อยๆเห็นไหมเศษอันเดียว เศษ10อัน ถ้าเราได้ตัวละครซ้ำมาก็จะเป็นเศษ10อันประมาณนั้นนะครับทุกคน โอเคปะนี่นะครับผมอะไรวะเนี่ย A อะไร A level 2 อะไรเนี่ย เฮ้ย ใครแจ้งเตือนอะไรมา ผมไม่รู้ ผมใช้ไม่เป็น <laughs> เมื่อกี้คืออะไรวะ อ๋อ รู้สึกเหมือนเพื่อนจะให้เราไปใช้เรียกว่าไงวะ เรียกเพื่อนไปรวมพลอ่ะทุกคน มันจะมีพวกตีบอสอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะทุกคน ที่เป็นบอสรายวันนะทุกคน ซึ่งมันก็คล้ายๆกับการเชิญเพื่อนไปตีบอสร่วมกันอะไรประมาณนี้ทุกคน โอเค แต่เรายังไม่ไปนะครับ ปล่อยให้ตัวนั้นมันดังไปอย่างนั้นนะครับผม เราจะมาทำการ สุ่มตั๋วโทโดโรกินั่นเองนะครับ ซึ่งมี 10 ใบเนี่ย กูไม่รู้ไม่น่าจะพอทุกคนดูจากลักษณะแล้วนะครับผม ซึ่งตัวละครอย่างคลาส A ก็จะเป็นตัวเดิมๆนะครับ ตัว B ก็เป็นตัวเดิมๆนะครับผม แต่ตัวที่อยากได้ที่สุดก็คือโทโดโรกินั่นเอง ซึ่งไอ้ตรงนั้นอ่ะมันเป็นคลาสเนี่ยมันมีคลาส S อยู่ใช่ป่ะ มี S อยู่ทุกคน แต่ว่าเปอร์เซ็นต์การออกมัน 0.6 0.6 ใช่ป่ะ อันนี้เปอร์เซ็นต์การออกมันจะอยู่ที่ 0.6 เหมือนกัน ซึ่งกูก็ไม่รู้ว่ามันแตกต่างกันยังไงวะทุกคน <laughs> มันแตกต่างกันยังไงวะ แม่งก็ 0.6 เท่ากัน อะไรวะ โอเคมา เราไม่พูดพร่ำทำเพลงเรามากดกันเลยดีกว่าครับ เปอร์เซ็นต์การออกมันน่าจะเยอะกว่าตัวธรรมดาใช่ไหม ผมว่าผมต้องได้โทโดโรกิ ผมรู้สึกว่าผมได้กลิ่นไม่ไหม้แล้วก็มีกลิ่นแบบน้ำแข็งน้ำแข็งออกมา ผมว่ามันต้องเป็นกลิ่นน้ำแข็งในเซเว่น ผมว่ามันต้องมีโทโดโรกิออกมานะครับผม เฮ้ย เป็นไง เป็นไงมินาริไง สัตว์เอ้ยแม่งไม่ต่างจากธรรมดาเลย <laughs> ทุกคน ชื่นใจว่ะทุกคน ผมเห็นอย่างนี้ผมก็ชื่นใจแล้ว กูนั่งเก็บเหรียญทองมาตั้งนาน กูก็ได้เหมือนตู้ปกติธรรมดาทั่วไป <laughs> ทุกคนครับ ผมรู้สึกว่าถ้าเราจะกดจริงๆ ก็กดตู้ธรรมดาเลยแหละ เพราะมันก็มีโทโดโรกิเนี่ย ดูดิทุกคนเนี่ยเห็นไหม เห็นไหมโทโดโรกิเหมือนกันเลย โทโดโรกิตัวเดียวกันเลย แล้วก็เปอร์เซ็นต์การออกก็คือ 0.6% เหมือนกันนะครับผม คือไอแบบที่เป็นโทโดโรกิ เปอร์เซ็นต์การออกก็ออก 0.6 เหมือนกัน นี่ไง นี่ไง เปอร์เซ็นต์การออกก็ออก 0.6 เหมือนกัน แล้วมีแค่โทโดโรกิตัวเดียวด้วย แต่ถ้าเราอยากได้บาคุโก เอ้า เราไม่ทำตรงนี้ เราได้บาคุโก อะไรวะเนี่ย มันเด้งมาอะไรวะเนี่ย อยากได้ตัวละคร S อ่ะ ก็คือมาตรงนี้ก็ได้เหมือนกันนะทุกคน ซึ่งเมื่อกี้ก็อย่างที่เห็นอีดาผมก็ได้ระดับ A มาตัวหนึ่งนะครับผม ซึ่ง เกมนี้น่าจะเกลือพอๆกับเคนชินนะทุกคน ผมความรู้สึกนะ ความรู้สึกของผมนะ แต่ว่าไอเศษตัวละครเนี่ย มันก็อย่างที่บอกว่ามันใช้อัพตัวละครเราได้ เพราะฉะนั้น ก็ถือว่าเป็นการกดที่คุ้มค่านะทุกคน อ่ะ ผมกดให้ดู ฮันเน่มาแล้วทุกคน ได้ครบปะได้ครบปะเฮ้ยได้ครบปะอีกนิดนึงจะเป็น S เห็นปะทุกคนเห็นปะเขาบอกว่าถ้าเรากดครบทุกอันเนี้ยเราจะได้ เลื่อนจากระดับ A เป็นระดับ S นะครับผมซึ่งเดกุผมก็น่าจะเยอะแล้วเหมือนกันโอ้ อันนี้จะเป็นเรียกว่าไงดี passive ช่วยเหลือนะครับผมก็เวลาเดกุต่อสู้ไปสักพักหนึ่งใช่ไหมก็คามินาริก็จะออกมาช่วยนะครับผมแล้วก็ตัว อีดะที่ผมใส่ไว้ช่อง W นะครับผมโอเคมาต่อไปเป็นของคามินาริเพราะเมื่อกี้คามินาริได้มาเยอะชิบหายเลยได้เยอะมากคามินาริผมงงเหมือนกัน ไอ้ หุยทุกคนเกือบเต็มอ่ะ เฮ้ย คือเหลือนิดเดียวเองเนี่ยเหลือนิดเดียวเอง โอ้โหเหลือไม่นานเต็มแล้วนะเนี่ยอีกนิดเดียวเองเต็มทุกคน ตัวคิริชิมะเนี่ย เมื่อกี้ก็ออกเยอะอยู่เหมือนกันนะใช่ไหมออก5อันเองว่ะทุกคน เมื่อกี้นึกว่าออกเยอะว่ะออก5อันเองเห็นไหมอย่างถ้าดวงไม่ค่อยดีเท่าไหร่มันก็จะออกแค่อันเดียวนะครับผมแต่ว่าถ้าดวงดีๆอย่างที่บอกเมื่อกี้ก็จะออกมาเยอะนะครับผมโอเคนะ เดี๋ยวมาอัพตัวละครอีดะก่อนดีกว่านะครับผมนี่ตัวละครอีดะนะเอ้ยนี่นะครับผมอัพตัวละครก่อนอัพตัวละครไปก่อน อัพตัวละครไปก่อนนะครับผมค่อยๆอัพตัวละครอีดะไปนะ แล้วตัวนี้อ้าว มีแค่คิริชิมะตัวเดียวอ่ะแล้วไอ้นั่นน่ะของตัวอะไรวะคามินาริใช้ไม่ได้อะอะไรวะของคามินาริใช้ไม่ได้วะทุกคนช่างมันเถอะนะครับผมมาเรามากดให้อีดะกันก่อนดีกว่านะทุกคนดูดิว่าได้ไหมอีดะนะครับผม ไอ้ ได้นิดเดียวเองวะ ไม่คุ้มเลยนะครับผมมาเรามาอัพเลเวลตัวละครอีดะกันก่อนนะครับผม ผมชอบตอนกินน่ารักมากเลยทุกคน แต่อีดะมันดูแบบ มันก็ดูน่ารักแต่เป็นดูน่ารักแบบจริงจังอะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแต่ของคามินาริมันน่ารักมากเลยทุกคน <laughs> ของคามินาริน่ารักด้วย เป็นตัวละครที่เวลาทำท่าอะไรอย่างเงี้ยมันน่ารักมากเลยแต่อีดะมันดูแบบ <laughs> มันดูจริงจังเกินไปทุกคนดูดิ มันจริงจัง gaming มากเลยอะหน้าตามันอะคือแบบมันจริงจังเกินหน้าตาดูดิ
อีกแล้วอีกแล้วกูนึกว่าไลน์เข้า มันจะเป็นรูปแบบสั่นนะทุกคนเวลาเขาเชิญเรามามันรูปแบบสั่นแล้วมันตกใจนึกว่าไลน์เข้าตลอดเลยเอ้ยเอ้ยโอ้ยอีด่าแม่งหน้าเคร่งเครียดจริงว่ะทุกคน เอาเรื่องนี่นะครับผม ตอนนี้เลเวล20แล้วมา up อีกหน่อยนะครับให้เป็นเลเวล40แล้วกันสัก40 30 40สัก40น่าจะได้
อ่ะมานะครับผมอันนี้ถ้าอุปกรณ์ที่เราใช้ไม่พอมันก็จะมีระบบเรียกว่าระบบหาของ <laughs> นะครับผมเป็นระบบหาของเหมือนวันพันแมนแหละที่แบบว่าเอ้ยคุณต้องไปเอาตรงไหนมาแล้วก็ให้ตัวละคร ไซตามะไปต่อยให้อะไรเงี้ยมันคล้ายๆกันนะครับอันนี้ก็จะเป็นแบบให้โดรนไปหาให้นะครับผมมันก็ดูแบบทันสมัยก็ดูเข้ากับ My Hero ดีนะครับผมนี่เห็นไหม ไอตัวพวกนี้เราก็ต้องเก็บนะทุกคนคือมันเป็นตัวที่แบบ plus part
เป็นตัวที่เราต้องเก็บไว้เยอะพอสมควรเลยถ้าเราจะอัพตัวละครดีๆนะครับแต่ว่าตอนนี้ผมก็ อัพ3ตัวนั้นก็เกือบเต็มแล้วไม่ใช่เกือบเต็มดิ3ตัวนั้นเต็มแล้วรอแค่เลื่อนขั้นรอแค่เลื่อนขั้นเป็นเกรด S นะครับผม มาโอเคอีดาผมตอนนี้อีดาผมเท่าไหร่ละ ถึงว่าจะถึง50ไหมในตัวอีดา มาได้อยู่ทุกคนได้อยู่ได้อยู่ถึงอยู่นะ ถึงอยู่ถึงอยู่ถึงอยู่นะครับถ้าถึงเนี่ยผมจะใช้อีดาในการเล่นนะครับผมอ๋อผมยังไม่ได้ลองใช้อีดานะจะเอาไอตัว ผมจะเอาตัวคิริชิมะออกนะครับผมแล้วก็เอาอีดาใส่เข้าไปนะครับผมเพราะว่าคามินาริผมกับไอเดกุผมโหดมากอะผมรู้สึกอย่างนั้นอะรู้สึกว่าสองตัวนี้ผมโหดมากเพราะฉะนั้นผมต้องเอาคิริชิมะออกนะครับ แต่ไม่ใช่ว่าคิริชิมะผมไม่ดีนะก็ดีแต่ว่าผมแค่อยากลองอีดาไงก็เลยต้องเอาคิริชิมะออกเพราะว่ามันเป็นตัวโจมตีใกล้เหมือนกันไงทุกคนโอเคนะครับผมหมดแล้วโอเคเรียบร้อยครับผมอัพดาวปั๊ม เรียบร้อย
คือไอตัวนี้เป็นตัวที่ใช้มันมากเลยผมไม่รู้ว่ามันเรียกอะไรมันเหมือนเต้าหู้มากเลยทุกคน คือถ้าอยู่ในโดเรมอนผมก็นึกว่าเต้าหู้แปลภาษาทุกคน <laughs> โอเคนะครับอีดะอ๋ออีดะเลื่อนได้อีกเหรอ โอ้ยมันถึงได้เลเวล46เลยว่ะอะไรวะเนี่ย เฮ้ยเรานี่มันจะโกงคนอื่นไปวะเนี่ยแต่ว่าเป็นดี โดว่ะฮีโร่ระดับ A เนาะมันเปิดมาก็เป็นระดับ A เลยอ่ะเพราะฉะนั้นน่าจะเลื่อนได้เยอะกว่าคนอื่นนะครับผมมันน่าจะมีลูกเล่นเยอะกว่าคนอื่นนะครับผมโอเคมา โอเคครับทุกคนหลังจากที่เราอัพตัวละครอีดะมาแล้วนะครับเราก็จะทำการ ไปดำเนินเนื้อเรื่องของอีดะอะไรวะเนี่ยมันขึ้นอะไรวะเนี่ยเน็ตกูหลุดเหรอเนี่ยหรืออะไรเนี่ย เฮ้ยเน็ตหลุดเหรออย่าพึ่งนะ โอเคเน็ตกลับมาแล้วทุกคน <laughs> เหี้ยเน็ตแม่งหลุดเฉยเลยแม่งกูอย่างงงเลยมานะครับผมเรามาทำการเดินเนื้อเรื่องของ My Hero Academy กันนะครับผมอ๋อลืมบอกไอ้ตรงนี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 ้ทุกคนเมื่อกี้ใช่ไหม ตรงนี้นะครับเป็นตัวเก็บเศษนั่นเองทุกคนซึ่งตรงนี้ก็จะเก็บเศษมิโดริยะเก็บเศษคามินารินะครับเก็บเศษ คิริชิมะเก็บเศษอิดะนั่นเองนะครับผมซึ่งตรงเนี้ยเราจะลงได้วันละแค่2ครั้งนะครับต่ออันนะก็คือด่านละ2ครั้งนั่นเองนะครับผมพูดตรงๆว่าแม่งใช้ energy เยอะและแม่งก็มีเวลากำหนดด้วยทุกคน ถ้ามึงสู้ภายในเวลาที่กำหนดไม่ทันก็คือมึงไม่ได้ของ <laughs> สุดยอดปะล่ะยอดไปเลยอ่ะกูต้องเข้าโหมดไหนเนี่ยเดี๋ยวก่อน โอเคนะครับผมเรามาดำเนินเนื้อเรื่องตอนแรกกันเลยดีกว่านะครับที่เป็นหน้าเอาไหมเนาะเพราะว่าตอนนั้นผมไม่ได้เล่นให้ทุกคนดูป่ะวะ ผมจำไม่ได้ว่ะทุกคน ผมว่ายังไม่ได้เล่นนะครับผมเรามาดูเนื้อเรื่องกันก่อนนะครับมันก็จะมีซับภาษาจีนให้นะทุกคน แต่ก็ฟังเสียงก็ยังเป็นของญี่ปุ่นอยู่นะครับผมให้ดูไปเรื่อยๆพร้อมๆกันนะครับ
職業が脚光を浴びていた。
น้องเดกุของเราโอ้โห เอ้ยภาพสวยนะทุกคนว่ะ โอเคอยู่นะ เป็น 3D ที่แบบโอเคใช้ได้เลยทุกคน เอาต้องให้เรากดด้วยเอากดด้วยเหรอ ไม่บอกว่าต้องให้กูเล่นด้วยเนี่ยแสดงว่าผมยังไม่เคยเล่นว่ะทุกคน เออมันให้กดด้วยเออ อันนี้อ่ะเฮ้ยปกติจะเป็นบอกชื่อไหมอันนี้ไม่บอกชื่อด้วย <laughs> ไม่บอกชื่อปกติจะมีเขียนอัตลักษณ์แล้วก็ชื่อไม่ใช่เหรอ <laughs> นี่ไม่บอกชื่อเฉยเลย หรือว่าเป็นตัวละครที่ยังไม่มาแกก็เลยไม่บอกชื่ออะไรไง เฮ้ยแต่ในตู้ชักกระป๋องก็มีตัวนี้ผมว่าโหดนะตัวนี้ผมชอบอะ
通勤時間帯に能力違法行使及び強盗致傷。まさに邪悪の権化よ。
พัมโดนแย่งซีน <laughs> โคตรชอบฉากนี้เลยอะเลดี้มอลเทนแม่งแย่งซีนเลย <laughs> โคตรฮาเลยฉากเนี้ย <laughs>
巨大化か。
นี่จดละจดละจดละ
人気も出そうだ。
เฮ้ยรายละเอียดก็คือในอนิเมะเลยทุกคนใช่เลย
それはジョージョ人間。悪意から
แต่แค่จังหวะต่างๆมันให้เรากดเล่นเฉยๆนะครับผม
脅かすヴィランたちから僕らを守ってくれる存在。そしてヒーローの中でも最強を誇るオールマイト。幼い頃から僕は彼の姿に憧れていた。
คือเราจะ ติดลิขสิทธิ์วะทุกคน
オール
<laughs> ผมไม่มั่นใจอะผมเปิดมาเรื่อยๆอย่างเงี้ยผมจะติดลิขสิทธิ์ป่าวะเฮ้ยแต่มันไม่น่าหรอกนะเพราะมันเป็นเกมนะทุกคนนะ นี่บาคุโกบาคุโก
なんで俺と同じ土俵に立てるんだ。人は生まれながらに平等じゃない。これが弱い4歳にして知った社会の現実。ヒーローを目指すには致命的な
แต่เขาก็แบบตัดไปตัดมาเหมือนกันนะ
無個性。
เพราะงั้น มันไม่น่าจะติดลิขสิทธิ์อะทุกคน
たとえそうだとしてもみんなが。
ฟังไม่รู้เรื่องเพื่อนตัวที อ่านก็ไม่ออกด้วยไม่ใช่แค่ฟังไม่รู้เรื่องนะ เฮ้ยภาพสวย เฮ้ยชอบ โอ้โหดอกซากุระเปรยๆนะครับผม เอ้าเวลาอย่างนี้มันไม่ค่อยพูดนะใช่ไหม เวลาอย่างนี้มันให้เราเขียนจริงๆแต่มันไม่ให้เราพูดนะครับผม ไม่ใช่ไม่พูดอะไรนะตัวละครไม่พูดอะไรของกูวะเนี่ย ชอบภาพอะภาพสวยจัง สวยจริง ให้เดินให้เดินอ๋อฝึกอันนี้คือฝึกเดินเหรออ๋อนี่กูผ่านตอนฝึกมาโดยที่กูไม่ได้กดเล่นได้ยังไงวะทุกคน <laughs> ผมต้องกดเล่นดิทำไมผมไม่ได้กดเล่นวะงงวะ นี้ตอกซอกซอยที่เจอออไม้นะครับผม เป็นอุโมงค์ที่เจอออไม้
気にするな。
เจอแบบเจอสัตว์ประหลาดแล้วออไม้ก็มาช่วยนะครับผม มาบควายมาบควายมาแล้ว
ヴィラン！
แหว สัตว์ประหลาดก็ดูน่าเกลียดน่าเกลียดกว่าในการ์ตูนนะรู้สึก <laughs> ดูน่าขยะแขยงกว่านะผมรู้สึกตอนเนี้ย
もう大丈夫だ、少年。
เอาไม้หมูมาจากท่อน้ำเหรอทุกคน
来た。
มันโผล่มาจากท่อน้ำเหรอวะเอาไม้อะเอาให้เล่นเอาไม้ด้วยเอา หมัดเดียวมึงไม่อยู่เนี่ย บ้าแล้ว เรียบร้อยสแมัชเข้าไปเต็มหน้า
この世界では時として思いがけないことが起こる。ナンバーワンヒーローオールマイトとの出会いは僕の運命を変えた。個性がなくてもヒーローはできますか？個性のない人間でもあなたみたいになれますか？
<laughs> ฉากนี้ฮาทุกคน
5年前、敵の襲撃で負った傷だ。私のヒーローとしての活動。
ถ้ามันยาวขนาดนี้ผมว่าน่าจะจบแค่ EP ที่1
一日3時間ほどなんて、
EP ที่ 1 EP ที่2ก็ค่อยแยกไปอีกคลิปหนึ่งนะครับผม
プロはいつだって命がけだよ。夢見るのは悪いことじゃない。だが、相応の現実も見なくてはな、少年。
ผมมันตัดไปเยอะเหมือนกันนะ มันตัดช่วงจังหวะต่างๆไปเยอะเหมือนกัน เอาละ ตอนนี้ตอนบาคุโกโดนจับแล้ว เราต้องเล่นเป็นเดกุ เราต้องวิ่งไปหาบาคุโกเลยใช่ไหม ไป
本格的に将来を考えていく時期だ。相応に現実を見なくて。
โอ้เดินซะด้วย โอ้โหเดินซะด้วยพระคุณ โอ้โห เดิน เราต้องเดินจริงๆนะ
トップまで言うんだ。
ทุกคนคือมันบังคับให้เดินว่ะ มันไม่ให้วิ่งว่ะ โอ้ ให้เดินเข้า cutscene เองด้วย <laughs> ให้กูเดินเข้า cutscene เองเนี่ยนะ
出たろ。
ใช้ได้ ใช้ได้เลย
必死こいてたんじゃないか。
ฮะ หน้าตาคือตลกมากตอนนั้นตอนตกใจอะ
さっきの爆発の。
ไป มันให้เราวิ่ง ให้เราวิ่งแล้ว ให้เราวิ่งแล้ว อ๋อ ตกใจแล้ว ต้องตกใจ ต้องวิ่งแล้ว
あいつなんで。
逃げられたのか。だとしたら僕のせい。なんで出た。何してんだ。なんで。
เอ้ย
どうしよう。
เกือบกดไม่ทันเลยชิบหายอยู่ดีก็มาแม่งเอ้ย ไม่บอกไม่ข่าวกูด้วยว่าให้กดอะไร แม่งสะดุ้งเลยกู <laughs> ทุกคนแล้วก็นั่งดูเพลินๆอยู่ใช่ป่ะอยู่ดีแม่งให้กดอ่ะแล้วแม่งจังหวะแม่งไม่บอกเราให้แม่งให้กดอะไรอ่ะอ๋อ
ただ
เนี่ยกูกำลังดูเพลินๆคุยเพลินๆอยู่แม่งอยู่ดีให้กด โอ้
助けを求める顔してた。
เนี่ยจังหวะอย่างเงี้ยให้กดมันไม่กดหรอ นึกว่าจังหวะอย่างนี้จะให้กดอะไร โอ้
風呂はいつだって命がけ。
ตอนนี้ให้กดไปแล้วให้กดไปแล้ว ให้กดไปแล้วสมัย เรียบร้อยแตก
散ったヘドロヴィランのベトベトはこの後ヒーローらに回収され、無事警察に引き取られたみたい。
นี่มันคือเนื้อเรื่องชิวๆเลยทุกคน
そして僕は帰り道で。
少年、
นี่
礼と訂正、
เธอเองก็เป็นฮีโร่ได้นะ
そして提案をしに来たんだ。あの晩誰でもない小心者で無個性の君だったから、私は動かされた。トップヒーローは学生時から逸話を残している。彼らの多くが話をこう結ぶ。
มาแล้วฉากเริ่มต้นในตำนาน
考えるより先に体が動いていたと。君もそうだったんだろう。君はヒーローになれる。
เย็นนี่ไง เธอเองก็เป็นฮีโร่ได้นะนี่เป็นไง เฮ้ย ยอดชอบมากฉากนี้แม่งโคตรชอบทุกคน นะครับผมก็จบไปสำหรับ EP ที่1นะครับผมก็เป็นการเจอกันระหว่างออลไมท์กับ ตัวเดกุนะครับซึ่งเขาทำออกมาได้แบบว่าไม่ spoil อนิเมะเท่าไหร่ <laughs> หยอกหยอกหยอกก็ทำเหมือนตามอนิเมะเลยว่าทุกคนนั่นก็คือตอนที่ออไมเจอกับเดกุตอนแรกนะครับผมซึ่งเขาทำออกมาก็เรียกว่า spoil ในจุดจุดหนึ่งนะครับผมแล้วก็บอกในจุดสำคัญนะครับผมส่วนที่จุดไม่ค่อยสำคัญเท่าไหร่เขาก็จะตัดออกไปนะครับผมเป็น cutscene แบบตัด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 ไปนะครับผมซึ่งผมรู้สึกว่า ทำแบบนี้มันก็คล้ายๆกับวันพันแมนเนาะ <laughs> ที่ไม่ได้ spoil อะไรทั้งหมดขนาดนั้นนะครับผมแต่ว่ามันไม่เหมือนกับไอตัว7บาปนะที่แม่ง spoil ชิบหายไปป่วงเลย <laughs> มึงบอกหมดทุกอย่างเลยอะคือ7บาปแม่งพูดทุกอย่างเลยไงแต่ว่าพวกไอ้ My Hero หรือว่า One Punch Man เนี่ยก็บอกนะครับบอกเป็นครึ่งๆนะให้ทุกคนไปติดตามดูเอาเองอะไรประมาณนี้ทุกคนอะไรเนี่ยกูวิ่งมาหาโดนแล้วกูได้ภารกิจอะไรเฉยเลยเนี่ย เอาอะไรวะเนี่ย เอ้า กูวิ่งทุกคนวิ่งมาได้ภารกิจอย่างงงเลยทุกคน <laughs> อยู่ดีก็ได้ภารกิจอะไรวะเนี่ยอย่างงงเลยนะครับผมโอเคก็สำหรับวันนี้จบไว้แค่นี้แล้วกันนะครับผมใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe พี่ด้วยนะครับผมส่วนครั้งหน้าจะได้เปิดชากระปองไหมก็ดูก่อนว่ามันมีให้เก็บขนาดไหนเพราะว่าเกมนี้ยังเติมไม่เป็นทุกคนผมยังเติมไม่เป็นจริงๆหาวิธีเติมไม่ได้ <laughs> เพราะฉะนั้น ก็ดูแบบเปิดของฟรีๆไปก่อนแล้วกันนะครับผมสำหรับวันนี้ไม่มีอะไรจริงๆแล้วบายบีมาตัวนี้ เจอกันคลิปหน้าทุกคนฝันดีครับ